สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสข่าวเราเท่ EP ที่ 72 นะครับผมก็ EP นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็นแร้งแกรนปลอมตัวไก่ไปปักธงในโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับซึ่ง EP นี้นะครับพี่จะใส่ชุดฟรีที่เจมแจกล่าสุดไปเลยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของชุดว่ายน้ำของผู้หญิงอันนี้เลยนะครับแล้วก็นะครับสำหรับชุดอันนี้นะครับสามารถสุ่มได้ตรงนี้ด้วยนะครับตอนนี้เนาะก็มีให้สุ่มนะครับตรงนี้เลยนะครับนี่เลยนะครับจะมีทั้งหญิงทั้งชายเลยนะครับแล้วก็จะมีชุดอื่นด้วยเนาะเห็นไหมตามนี้เลยนะนะครับโคตรดีนะครับแล้วก็สามารถนะครับแลกโทเค็นได้ด้วยนะครับนะครับถ้าสมมติว่าดวงไม่ดีนะครับสุ่มแล้วไม่ได้ชุดเนี่ยก็สามารถนำโทเค็นตรงนี้นะครับไปแลกชุดได้นะครับนะครับก็จะมีในส่วนของเป็น skin ปืนที่พี่ถืออยู่ตอนนี้นะครับก็สามารถมาหาสุ่มได้ที่หน้าตรงนี้เลยนะครับเป็นหน้าร้านค้านี้เลยนะกล่องละ60เพชรนะครับก็จะมีเป็นในส่วนของอันนี้ด้วยนะเป็นในส่วนของ SVD นะครับโอ้โหบวกระยะบวก status คือดีอ่ะนะครับแล้วก็มี M60 อันนี้เลยนะครับที่พี่ถืออยู่เนาะแล้วก็นะครับพี่แอบไปเห็นมานิดนึงนะก็เป็นกิจกรรมวันสงกรานต์เนาะนี่เลยนะทุกคนนี่นะครับอันนี้เลยนะครับก็เป็นกิจกรรมวันสงกรานต์อันนี้เนาะก็เหมือนแบบเป็นของฟรีทุกคนเห็นไหมนี่นะครับนี่นะแจกหนักกว่าช้างตั้ง7นะบูย่านะเด็ด7จระเข้โอ้โหชื่อแบบโคตรเท่นะครับนี่เลยนะครับ17 เมษามันสาด Day นะครับโคตรเฟี้ยวนะข้อของฟรีนี่ตามนี้เลยเนาะพยายามต้องตามนี้แหละนะฮะมีแว่นมีปะแป้งที่หน้าแล้วก็มีชุดนะแล้วก็ตรงนี้มีท่าทางมีลูกแก้วแล้วก็มีพวก skin ปืนแล้วก็ตรงนี้มีพวกตัวละครฟรีด้วยนะโอ้โหโคตรดีนะครับบอกเลยแล้วก็ครับจะมีในส่วนของเป็นอันนี้เลยนะครับเป็นลงเล่นนะครับอันนี้เลยนะครับก็เป็นเก็บโทเค็นนะนะครับอันนี้ก็อย่าลืมเก็บโทเค็นแลกด้วยเนาะเล่นแล้วก็เอาโทเค็นไปแลกแหละนะครับก็ง่ายๆนะครับ7วัน login 6ไม่ใช่6เลข6ดิเป็น and แล้วก็เล่นนะนะครับ7วัน login เล่นนะครับตามนี้เนาะแล้วก็เอาไปแลกของรางวัลก็ตามนี้แหละนะครับแล้วก็ท่าทางนะครับที่พี่จะเอาไปก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้เนาะก็พูดมากนิดนึงนะครับขออภัยด้วยนะครับทุกคนก็ไปเดี๋ยวเราไปปักธงเลยดีกว่านะแล้วก็ท่าทางก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะก็มีท่าปาดคอนะเอาไปแบบปาดคอคนที่ด่าเราอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เอาไปแบบไปท่าคงท่าขำเนี่ยไปปั่นเขาเนาะก็ตามนี้แหละทุกคนนะสำหรับท่าทางในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปปักธงเลยดีกว่าไปทุกคน let's go นี่ไปลุยเลยดีกว่าไปนี่ โคตรหล่อโคตรเท่ไปทุกคนปิ้วไปปักธงกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปหาผู้บ่าวผู้สาวกันดีกว่านะห้องนี้ครับคนโคตรเยอะเลยดูดิโอ้โหแม่เราต้องแบบไปเตาะผู้บ่าวผู้สาวแล้วป่ะเนี่ยเดี๋ยวเรามาให้หัวใจผู้บ่าวคนนี้ทีนึงครับเสื้อเหลืองเสื้อเหลืองนี้นะครับ399อย่างวะอย่าง399วะฮะให้หัวใจอีกทีนึงอะจึ๊กเขาให้นะครับนะครับหน้ากากอันนี้คือแบบเขาแจกฟรีนะหน้ากากอันนี้เขาแจกฟรีทุกคนแบบโคตรเท่ให้หัวใจไปทีนึงครับเอ้ยเดี๋ยวเราไปหาผู้สาวดีกว่านะตรงนี้มีผู้สาวแบบหัวขาวอยู่นะเนี่ยคนนี้ชื่ออะไรวะเนี่ยไอ้ย่อย่อทีนึงย่อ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 อะจึ๊กเขาให้ย่อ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 ให้หัวใจทีนึงอะจึ๊กโอ้โหคนแบบมาลงแล้วอะไรเนี่ยมันปาดคอเนี่ยฮะอย่างวะเฮ้ย พี่ชื่ออะไร ปาล์มเอ้ยมันว่าผมสกอยเฮ้ยมันว่ามันด่าผมแน่แน่นอนแน่นอนเฮ้ยแน่นอนปาดคอมันทีนึงอ่ะจื้อเขาให้ไอ้สองคนนี้อะไรเนี่ยชื่องกครับ ปาดคอพวกสกอยเฮ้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 ยหาป้ามาม้าโอ้เอาเฮ้ยเอาอะไรของมันมันมาด่าผมสกอยอ่ะ พี่หยกอายุเท่าไหร่ ลาวาเตอร์เอ้าอะไรเนี่ยให้หัวใจไปทีนึง อะไรของมันเนี่ยไอ้สองคนเนี้ยอะไรของมันวะเนี่ยปาดคอแม่งเลย24โอ้พี่หยกอายุ24เหรอ หนู14นะ หนู14หนู14ไอ้นี่ให้หัวใจไปทีเอ้ามันก็ออกไปเอ้าอย่างของมันวะเฮ้ย อะไรของมันวะเนี่ยโอ้ยเฮ้ยแต่ว่าห้องนี้คนเยอะมากดูดิโอ้เฮ้ย พี่หยกมีแฟนไหมนี่ถามก่อนพี่หยด <laughs> พี่หยดเฉย <laughs> พี่หยดเฉยเอาอะไรนะอย่าสนใจพวกนั้นเลยโอ้ค่ะค่ะเอ้ยค่ะค่ะโอเคค่ะ ก็ให้หัวใจจริงครับถามพี่หยกใหม่นะ พี่หยกมีแฟนไหมนี่นะพี่หยกมีแฟนไหมพี่น่ารักจังใช่ใช่ที่สุดนี่นะนะครับใช่ใช่ที่สุดไม่มีค่ะ นี่น่ารักนะครับแหม น่ารักเดี๋ยวชวนมาถ่ายรูปดีกว่า มาถ่าย รูป แอคกันนี่นะพิมพ์อย่างเงี้ยมาถ่ายรูปแอคกันนี่ต้องถ่ายรูปแอคกันอย่างงี้ไว้ทุกคนมานี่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 นะแล้วก็ไอ้นี่หันหน้านี้หันหน้านี้ยกอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยผู้สาวคนนี้เอาด้วยเหรอ ฮะเอาด้วยเหรอผู้สาวเอาด้วยเหรอนี่เราต้องแอคอย่างงี้ทุกคน ทำไงเหรอนี่นิ่ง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  นิ่งนิ่งพอพี่นิ่งนิ่งพอพี่อะไรเงี้ยก็ว่าไปแล้วนี่มันมากวนเนี่ยมากวนมีพวกมากวนทุกคนผมไม่ได้ถ่ายรูปกับพี่หยกอ่ะ แล้วมีพวกมากวนนะทุกคน นะมีพวกมากวนนะทุกคนนะ นี่เอาทุกคนเดี๋ยวเราปักธงแอคเลยดีกว่านะครับทุกคนครับมา1 2 3
Work it out.
ก็ถ่ายแรงแกนไปทีนึงหนีเยลโล่นะฮะแล้วก็ขำไปทีนึง แล้วก็ถ้าไอเคไปทีนึงอาจึกเขาให้ FC โอ้โหมีคนรู้จักอีกแยะโอ้มีคนรู้จักด้วยเหรอโอเคมีคนรู้จักเฉยให้หัวใจไปทีนึงนี่นะโอ้โหและแกงโอ้โหดแรงแกน ผัวแบกค่ะพี่นี่ผัวแบกค่ะพี่ ลองผัวแบกนี่ท่าตะกาวทีนึงทำไมเก่งจัง นี่ผัวแบกเดี๋ยวพิมพ์ไปก่อน ผัวแบก ผัวแบกมีคนเรียกพี่ตรงพี่ท็อปด้วยนี่ให้หัวใจไปทีนึงโอ้โหทำไมห้องนี้มันดูวุ่นวายกันจังเลยทุกคนห้องนี้คือแบบวุ่นวายมากเลยดูดิโอ้โหโคตรวุ่นวายฮะแล้วก็ถ่ายแรงแกนอีกทีนึงอาจึกเข้าไปนี่โคตรเท่โคตรหล่อโคตรเท่นะเฮ้ยพี่หยกพี่หยกนี่พี่หยกอยู่นี่นะพี่หยกอยู่นี่เอาเดินไปไหนอะ ออกคลิปด้วยพี่ลงอยู่แล้วเนี่ยเพิ่งโดนด่าเมื่อกี้เนี่ยให้หัวใจอีกทีนึงฮะไอ้เนี่ยแล้วก็ทุกคนไปผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าห้องนี้ไม่น่ามีอะไรแหละทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้วนี่ให้หัวใจไปทีนึงปื๊ดเข้าไปไปปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มหาผู้บ่าวผู้สาวดีกว่านะแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ครับจะมีคนมาย่อหน้าเรานะครับตรงนี้นะครับมีคนมาย่อหน้าเราด้วยให้หัวใจไปทีนึงอะจึ๊กเข้าให้เอ้ยน่ารักน่ารักน่ารักเฮ้ยรอบนี้มีแก๊งถังด้วยทุกคนนี่มีแก๊งถังด้วยว่ะเอ้ยเดี๋ยวเราไปย่อใครดีทุกคนเฮ้ยตรงนี้มีรีวายนะรีวายนี่ทรงผมรีวายย่อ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 ทีนึงเขามาย่อเราว่ะเอ้ยนี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยย่อย่อย่อไหมเขามาย่อเราว่ะเอ้ยเดี๋ยวเราไปย่อใครดีนะครับนี่แก๊งถังแก๊งถังโอ้แก๊งถัง โอ้โหแก๊งถังเขาเต้นกันนะเดี๋ยวเรามาย่อใส่คนนี้ก็ได้นะครับคนนี้นี่มีกระเป๋าแรงไม่ใช่แรงดิเป็นกระเป๋าอะไรวะเป็นกระเป๋า เสียงกระสุนซีซั่นหนึ่งเนี่ยคนนี้ก็เต้นไก่ใส่เราย่อผู้สาวคนนี้ก็ได้มาผู้สาวเนี่ยคนนี้ผู้สาวให้หัวใจไปทีนึงครับอะจึ๊กเข้าให้เฮ้ยเตะหน้าเราเฉยโอ้โหเตะหน้าเราเฉยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมาลุมอะไรเราเนี่ยฮะอะไรเนี่ยโอ้ปาดคอเฮ้ยเขาปาดคอใส่เราทุกคนเฮ้ยเขาปาดคอใส่เรานี่ปาดคอใส่ไปนี่โอ้โหหน้ากากแรงแดงด้วยโอ้โหแหมปาดคอใส่เราอย่างนี้เลยเหรอแต่งตัวลาบวะซานก็ชุดฟรีทำไมหรอฮะโอ้โหมันเต้นไก่ใส่เราอ่ะเฮ้ยทุกคนอะไรของพวกมันเนี่ยอะอะไรอะไรมีอะไรถามก่อนอะไรมีอะไรฮะมีอะไรอะไรทำไมลาวจังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบูลลี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิถ่ายแรงแกนใส่หน้าแม่งเลยทุกคนครับนี่ปาดคอไปทีนึงปาดคอหลอยไก่โอ้ซานถ่ายแรงแกนไปถ่ายแรงแกนไปทีนึงอะจึ๊กเขาให้นี่เอาดิถ่ายแรงแกนอัดหน้าแม่งเลยฮะ นี่ไก่แบบชุดฟรีแต่แรงแกนอ่ะทำไมหรอ กลากวะซาน นี่ชุดฟรีแต่แรงแกนอ่ะโอ้โหลองนบลองนงลองนุบนะฮะโอ้โห นี่ปาดคอปาดคอถ่ายแรงไงถ่ายแรงใส่หน้าแม่งเลยไก่น้อยเอา ก็แรงทองอ่ะครับก็แรงทองอ่ะครับ แรงปั๊มอย่าลาวโอ้โหเอเคต้องมาแล้วไม่มีหรอก <laughs> โอ้ลองปั๊มโอ้ไม่มีอะดิโอ้โหสกอย <laughs> ไม่มี ปัญญาอะดินี่ไม่มีปัญญาดิ ไม่มีปัญญาดิเนี่ยว่าคนอื่นเนี่ยเพราะไม่มีปัญญามันชอบว่าคนอื่นทุกคนนะฮะผมหัวร้อนนะผมหัวร้อนจริงนะทุกคนผมจะด่ามันเลยเนี่ยผมกลัวแบบ กลัวผมด่ามันแล้วคนดูจะด่าผมเลยว่าใช้คำหยาบอย่างเงี้ย อย่าลาบ อย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะทุกคนมาเดี๋ยวเราปักธงแอคใส่หน้าแม่งเลยดีกว่าทุกคนครับผมเริ่มไม่ไหวแล้วทุกคนมา1 2 3โอ้โหล่องพวกลาบแล้วก็ปาดคอใส่แม่งอีกทีหนึ่งเด็กติดเกมแล้วทำไมหรอฮะ แล้วทำไมหรอฮะแล้วทำไมหรอแล้วมันออกเอาไอ้นี่ออกเฉยมันไม่น่าจะมาด้วยกันนะทุกคนโอ้ปาดคอใส่ไม่มีขโมยมาเปล่า ไม่มีอะดิไม่มีเลยร้องอีกไม่มีอย่าร้องนะไม่มีอย่าร้องนะเอ้ยมันด่าผมหน้าอะไรหน้ายงหน้าอะไรเมื่อกี้โอ้โหปักธงเอ้าแล้วมันก็ออกหนีผมเฉยเอ้าเฮ้ยอย่างนี้เอาด่าแล้วออกหนีกูเอ้ายังไงผู้หญิงยังไงฮะยังไงฮะโคตรขยะว่าคนอื่นเนี่ยว่าตัวเองเหรอฮะ ว่าตัวเองเปล่าเอามันออกเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวมันออกหนีผมหมดเลยอะเฮ้ย เอ้าเฮ้ยมึงด้วยปะเนี่ยฮะมึงด้วยปะนี่ฮะเธอด้วยปะนี่ฮะให้หัวใจไปทีนึงอัดจึ๊กให้ปักธงอัดหน้าไปทีนึงเนี่ยก็ขำ <laughs> โอ้โหอะไรของมันอ่ะที่ขึ้นแกนแคมป์หรือเปล่ากูว่าใช่โอ้โหใช่ ด่ากูเหรอฮะหัวร้อนเนี่ยผมหัวร้อนใน EP เนี่ยผมหัวร้อนนะทุกคนปักธงใส่แม่งอีกทีนึงฮะนี่อะไรอะไรฮะมันมาด้วยกันแน่เลยสี่คนเนี่ยโอ้โหด่าผมอะทุกคนอะไรของพวกมันวะแม่ง ด่าแล้วก็ออกหนีโอ้กูยังไม่ทันด่าคือเลยกูถามเฉยๆโหล่องแคมป์ปาดคอแม่งอีกทีนึงแคมป์ผัวแบกดีกว่าผัวแบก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  <laughs> ทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าผมหัวร้อนจริงหัวร้อนจริงตอนนี้หัวร้อนจริงบอกเลยทุกคนเปลี่ยนห้องกันไปปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มไปหาผู้บ่าวผู้สาวดีกว่านะห้องนี้ครับคนเยอะอยู่นะครับ9คนนะครับตอนนี้พอเห็นผู้สาวอยู่ 2-3 คนเนาะแต่ว่าเดี๋ยวห้องนี้นะครับผมขออนุญาตแบบไปเตาะผู้สาวละกันนะครับนะครับคนไหนดีครับคนนี้นะผมเห็นเขาอยู่ไม่นิ่งเลยนะครับคนนี้ย่อทีนึงแล้วกันนะครับนี่ย่อ พี่สาวให้หัวใจไปทีนึงครับนะครับแล้วก็เดี๋ยวพิมพ์ย่อๆไปดิ อยากมีพี่สาวนี่อยากมีพี่สาวแต่เขาไม่ค่อยสนใจเราเลยดูดิเขาไปฟันกันอีกคนแล้วเราย่อเขาแทบตายทุยในเราย่อเขาแทบตายแต่เขาไปคุยกันอีกคนนะดูดีโอ้ย่อ ดูดิโอ้เราให้หัวใจเขาแต่เขาไม่ให้หัวใจเราอะทุกคนโอ้โดนเมินอีกแล้วเหรอฮะโอ้ผมโดนอีกแล้วเหรอโอ้ยคนนี้ก็ได้เนี่ยคนนี้ย่อ นะครับย่อหน่อยแล้วกันนะครับให้หัวใจไปทีนึงโบเชะนี่ครับโอ้โหตึงจัดตึงจัดอย่าตึง <laughs> ต้องแบบต้องอย่างตึงไม่ใช่เหรอนะปักธงปักธงปักธงต้องปักธงแล้วป่ะทุกคนมาผมว่าเดี๋ยวเราต้องแอคแล้วป่ะเนี่ยตรงนี้แหละทุกคนมาเดี๋ยวเราต้องปักธงแล้วแหละนะครับทุกคนครับเดี๋ยวขอปักธงตรงนี้แล้วกันนะครับทุกคนครับมาตรงนี้แหละหนึ่งเดี๋ยวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยฮะมาทุกคนหนึ่งสองสาม นี่โคตรตึงบอกเลยว่าโคตรตึงบอกเลยของจริงเนี่ยของจริงของจริงจัดให้เนี่ยปักธงให้เลยเนี่ยเอาดิ เนี่ยไม่สนใจเราเฉยเนี่ยผู้สาวด้านหลังโอ้โหท้อเลยโอ้โหเราไปยอดแทบตายสุดท้ายไม่สนใจเราโอ้โหโคตรท้อโคตรท้อโอ้ท้อเลยท็อปท้อบอกเลยท็อปท้อนะครับจังหวะนี้ผมท้อทุกคนครับนี่เราจะขอแอคก่อนแล้วกันนะครับโอ้โหโอ้โหน้อยใจว่ะทุกคนคิดว่าเท่อะไรวะคิดว่าเท่เลยวะด้านหลังผู้สาวด่าเราวะเขาด่าเราเปล่าเนี่ย <laughs> เขาด่าเราเปล่าวะผู้สาวด้านหลัง <laughs> เขาว่าอะไรเราเปล่าด้านหลังเขาว่าอะไรเราปะเนี่ย เขาต้องแบบโยงมาหาเราแน่เลยดูทรงแบบโยงมาหาเรานี่แหละนะนะครับนี่เขาโยงหาเราแน่เลยให้หัวใจไปทีนึงอะจึ๊กให้นี่ปื๊ดอะปื๊ดอีอะปื๊ดอะปื๊ดอันแน่ หนีแบบท่าฟรีเฮ้ยแต่ว่าโคตรเท่เลยนะเนี่ยนี่เขาให้หัวใจเรานี่เราให้หัวใจไปมันต้องอย่างนี้ไหมออกไปแล้วด้านหลังออกไปแล้ว <laughs> กูพูดไม่ได้ถ่าย <laughs> มาถ่ายดิมาถ่ายมาถ่ายแล้วมาถ่ายแล้วมาถ่ายแล้วให้ถ่ายให้ถ่ายทุกคนไปผมว่าเปลี่ยนห้องเรือไปทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้วเดี๋ยวให้เขาถ่ายรูปเสร็จก่อนผมค่อยออกนะไปทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มไปหาผู้บ่าวผู้สาวดีกว่านะห้องนี้ครับมีแต่คนตึงๆนะครับตัวดีโอ้โหมีแต่แบบสายตรงสายเติมอะไรเงี้ยแต่ว่าเราแบบมากับชุดฟรี skin ปืนฟรีอะไรเงี้ยนะก็เฟี้ยวอยู่นะเปิดหัวไปทีนึงฮะเอ้ยเดี๋ยวเรามาย่อพี่สาวคนนี้ดีกว่านะครับผู้สาวนี่ย่อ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 เขาแล้วเขากดท่าอะไรวะเนี่ยกดท่าไซตามะเนี่ย นะครับนี่โอ้โหเขากดท่าไซตามะใส่เราฮะนี่ย่อย่อย่อผู้บ่าวคนนี้หน่อยละกันนะครับย่อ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 โหผู้บ่าวเขาไม่ย่อเราเลยอ่ะ แรงแดงด้วยโอ้ย่อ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 ดิเอ้ยโอ้เขาโดดหนีเราอะเนี่ยเอ้ยผู้บ่าวคนนี้แบบเขาแบบ ส่องอะไรเนี่ยโอ้เราแบบเราย่อเกือบตายเขาไม่ย่อเราเลยอะโอ้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบูลลี่ไอ้นี่บูลลี่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยปาดคอไปทีนึงฮั่นเนี่ย แหมไม่ได้บูลลี่อย่างนี้ไม่ได้นะโอ้โหบูลลี่ไม่ได้นะบูลลี่ห้ามบูลลี่นะห้ามบูลลี่ของอย่างนี้นะมันไม่เท่ากันเด้นะครับอย่าบูลลี่นะทุกคนเนี่ยมันไม่ดีนะให้หัวใจไปทีนึงอัพปื๊ดเขาให้แหมอย่าตีหัวเด้อเฮ้ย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 อย่าตีหัวนะเฮ้ยเฮ้ยด่านะด่านะโดนด่านะตีหัวที่โดนด่านะไม่ใช่ผมนะโดนด่าเนี่ยคนเนี้ยเขาโดนด่าเลยเนี่ย นี่ครับไปให้หัวใจทีนึงผมว่ายังไงดีครับ เอ้ยโอ้โหท่อว่ะทุกคนดูเดี๋ยวดูเขาแบบเขาพิมพ์อะไรกันโอ้ไม่ดีเลยนะโอ้ผมไม่ได้ผมแบบผมใสๆทุกคนมันคืออะไรกันหนอฮะเขาพิมพ์อะไรกันหนอทุกคนมาทุกคนผมว่าเดี๋ยวเราปักธงแอคกันดีกว่าแบบไม่ค่อยมีใครสนใจแบบไก่แบบเราเลยอะไก่ชุดฟรีอะไรเงี้ยโอ้ไม่ค่อยมีใครสนใจเลยเนี่ยโอ้เดี๋ยวเราขอปักธงแอคหน่อยแล้วกันทุกคนครับแม่ต้องอย่างงี้ไว้ทุกคนมาทุกคนครับเดี๋ยวเราปักธงกันเลยดีกว่านะครับ1 2 3หนีกดท่า skin ปืนไปทีหนึ่งโคตรเท่บอกเลยว่าโคตรเท่นะฮะอย่างเท่เลยแล้วก็กดท่าสกาวทีหนึ่งอาจึกเข้าให้นี่เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้ครบทุกคนครับเอาให้ครบแล้วก็ AK ไปทีหนึ่ง อัพปื๊ดเข้าให้หมีแล้วปักธงปุ๊บ เกินโอ้ปักธงปุ๊บมาหาเรามาลุมเราเฉยนะโอ้ปักธงปุ๊บมาลุมเราเฉยแล้วก็แรงแกนอีกทีหนึ่งอาจึกเข้าให้แล้วก็ท่า AK อีกทีหนึ่งโอ้โหโคตรเท่บอกเลยอย่างตึงตึงจัดตึงจัดเอ้ยเอ้ยอย่าตีหัวดิเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยฮะโดนตีหัวเบิ่มแล้วทุกคนครับโอ้โหโดนตีหัวเบิ่มแล้วทุกคนครับนี่ปึ้มเข้าให้เอาอีกจัดให้ทุกคนนี่นะทุกคนไปผมว่าเปลี่ยนห้องกันดีกว่าห้องนี้ไม่ได้แล้วนะครับอยู่ไม่ได้นะเดี๋ยวโดนตีหัวนะไม่ได้ไม่ได้นี่ถ่ายแรงไม่เห็นแรงแล้วนี่โอ้โหจบจัดนะครับแล้วก็พนมมือไปอีกทีนึงอาจื้อเข้าให้นี่โคตรเท่โคตรเท่โคตรเท่บอกเลยว่าโคตรเท่ท็อปมันโคตรเท่นะทุกคนไปผมว่าเปลี่ยนห้องกันดีกว่าไปปิ้วเปลี่ยนห้องกัน let's go หล่อเท่จัด โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มไปหาผู้บ่าวผู้สาวดีกว่านะห้องนี้ครับคนก็แอบน้อยๆอยู่เนาะแต่ก็พอมีแบบผู้บ่าวคนนี้ตึงๆอยู่นะคนนี้ลองย่อเขาหน่อยละกันนะครับนี่นะหัวขาวหัวขาวคนนี้นะครับนี่นะครับนี่ให้หัวใจไปนะครับย่อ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 แต่ดูทรงเขาไม่คุยกับเรานะเขาคุยกับคนนี้โอ้เขาไม่คุยกับคนนี้เฉยเลยดูดิโอ้โห น้อยใจมากโอ้โห ย่อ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 โอ้2 ขวบ <laughs> โอ้อะไรครับเนี่ยเขาคุยอะไรกันเนี่ยแล้วก็ให้หัวใจอีกทีนึงครับเอาอะไรเนี่ยให้หัวใจอีกทีนึงอะจึ๊กเขาให้โอ้ยไอปีศาจไอปีศาจไอไททันเปราะไททันเปราะยิงหน้ามันยิงหัวมันนะฮะนี่ย่อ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 คนนี้ต่อย่อคนนี้ต่อแต่อะไรเนาะไอเปราะไอเปราะนะไม่ใช่เกราะไอไททันเปราะนะครับเฮ้ยเขาไม่สนใจเราเลยอะโอ้เศร้าเสยนะเศร้าเสยเฉยลูกเฉยเฉยนะเฉยต้องเฉยนี่ให้หัวใจอีกทีนึงครับผมว่าเดี๋ยวเราต้องปักธงแอคแล้วแหละนะครับนะครับผมทนดูภาพอย่างนี้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะนี่ขอมุดหน่อยแล้วกันนะครับขอมุดหน่อยแล้วกันนะมุดมุดมุดนี่แล้วก็ปักธงกันดีกว่าทุกคนเอ้ยเดี๋ยวสอนเล่นโอ้ขอมุดหน่อยไม่ได้หรอนะมุดหน่อยไม่ได้หรอนี่มุดมุดทุกคนมาเดี๋ยวเราปักธงเลยดีกว่านะ1 2 3ให้หัวใจไปนะ1 ดอกแล้วก็ถ่ายแรงแกนไปทีนึงครับนี่นะโคตรเท่คนหล่อโคตรเท่แล้วก็พนมมือไปฮะ แล้วมันจะตีหัวทำไมนะฮะโอ้ยตีหัวเพื่ออะไรครับเนี่ยนะจะตีหัวเพื่ออะไรโอ้ตีหัวเพื่ออะไรก่อนเนี่ยฮะโอ้โหแหมหัวร้อนหัวร้อนนะฮะหัวโตแล้วก็ร้อนเลยหัวโตปุ๊บร้อนปั๊บนะครับนี่ทุกคนไปผมว่าประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับผมไม่มีอะไรแล้วแหละนะครับห้องนี้ครับก็มีแบบพวกตีหัวเนาะก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะก็ไปเจอแบบคนตึงๆอยู่คนหนึ่งนะครับก็ไม่ได้มีอะไรเลยในห้องนี้แบบน้อยๆคนน้อยนะคนไม่ตึงด้วยนะครับโอเคทุกคนไปประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ EP หน้าเนาะ EP หน้านะครับอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนกันครับก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับอยากจัดให้นะครับผมแล้วก็ EP นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าไม่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับขอบคุณครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าไม่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับขอบคุณครับโอ้โหแอคเสียงเพื่อไปทุกคนประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายไปแล้วปิ้วรักทุกคนเลยนะครับผมจุ๊บนี่เนี่ยปาดคอมันทีนึงปาดคอมันตีหัวทำไมฮะทุกคนไปปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บบ๊ายบายไปแล้วปิ้ว